มาครับพี่น้องมื้อนี้มาย่าง คอหมูย่างจิ้มแจ่วครับมื้อนี้ คอหมูย่างจิ้มแจ่วร้อนๆอากาศหนาวครับ หน้าหนาวแล้ว มาพี่น้องเดี๋ยวมาแซ่บๆนัวๆนำกันครับ ไฟกล้าไฟจ้าไฟแรง เตาถ่านครับคอหมูย่างครับ มาพี่น้อง คอสุกรน้อย คอสุกรย่างครับ โอ้อยู่ห่างบ่ได้ครับย่านมันไหม้ครับ ต้องพลิกไปพลิกมา เพราะว่าเราอยากกินของแซ่บ <laughs> มาครับมา มาครับน่าจะเรียบร้อยแล้วครับ ใหม่ๆเกรียมๆจักหน่อยครับ มาเด้อครับคอหมูย่าง อ่ะโอเคครับผม เรียบร้อยแล้วครับย่างแล้วก็มาหั่นครับ บ่ได้หั่นให้เบิ่งครับเมื่อกี้นี่ลืม มาพี่น้องมา คอหมูย่างจิ้มแจ่วครับ มาครับคอหมูย่างครับ เนี่ย เป็นจั่งใดครับสีสัน จิ้มน้ำแจ่วครับเฮ็ดเองครับ ไปซื้อเขามันแพงครับมันได้น้อยครับบ่แม่นหยังดอก ซื้อมาย่างเองนี่ อยากกินรสใด แซ่บกว่าร้านพู้นล่ะครับ <laughs> คิดเอาเองว่า มาครับ มาแซ่บๆครับ จุ๊บๆ โอ้เยิ้มๆยั่วๆ คอหมูย่าง ชี่กูว่าโลดคนกู้ครับ เหลืออย่างเดียวจะไปเปิดร้านขายแล้วครับเนี่ย <laughs> น้ำซาจักหน่อยครับ หนาวหนาว